เขาบอกว่าถ้าเจ้าของมีอาการแบบไหนหรือดูอะไรหมาก็จะดูตาม เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกัน เฮ้ย โอ้โห ใครมาวะ เฮ้ย สิดูดิ มีเปล่า เดี๋ยวหนีบ เออ เฮ้ย โอ้ ไม่มี โอเค อ่ะ เข้ามาได้ ไม่มีคนมา โอเค อ่ะ ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวเราจะแกล้งไปที่หน้าต่าง เฮ้ย นี่มันแมวนี่หว่าที่อยู่ที่หน้าต่างเนี่ย มันแมวนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย แมวมาเว้ย เฮ้ย โห ความรู้สึกช้านิดหน่อยแต่ก็มา ไหนแมววะ เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย เราทำท่าขึงขัง มันไปไหนแล้ววะเนี่ย แมวเนี่ย จะต้องจัดการกับมันจริงๆนะวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปข้างหลังต่อ ไม่มีว่ะแมวมันไปแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โห อะไรมันอยู่ในตู้วะเนี่ย ตู้เนี้ย ตู้นี้ หืม ของใหม่เต็มเลย เฮ้ย โอ้โห ตู้นี้มันมีอะไรวะเนี่ย ตู้ โอ้โห ดูดิ นี่มันของอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ ของใครวะเนี่ย โอ้ โอเค เรียบร้อย ตามนี้นะทุกคน เราลองซ้ำอีกครั้งว่าเขาจะเป็นไหม อ่ะ ใครมาอีกแล้วเนี่ย โอเคนะ เข้าใจแล้ว